เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ แดดออกพอดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเบิ่งงัวเป็นตาเลี้ยงอีก มื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์หนึ่งโต สาวใหญ่อีกหนึ่ง สาวน้อยหนึ่ง แล้วก็แม่ลูกงามๆ อยู่ในคอก เดี๋ยวเบิ่งในคอกครับ แม่ลูก เอาลูกออกมามันอ่อนละวน มาเบิ่งงัวแม่สาวกันก่อนครับ แม่สาวกันก่อนเด้อ แม่สาวใหญ่ครับ ตัวนี้สูง 135 แล้วเด้ครับ นี่ครับ สูง 135 ครับ ตัวนี้ลูก KF31 ครับ แบบหนาครับ เบิ่งขาหลังขาหน้าครับ แบบหนาครับ ลูก KF31 ครับ วัยปีกว่าแล้วล่ะครับ ปีกว่าแล้วนี่ ปี 3-4 เดือนได้แล้วนี่ คาดว่าหลังปีใหม่เกี่ยวข้าวแล้วครับ หน้าแล้งอาจสิได้ผสมเด้อตัวนี้ครับ ลูก KF31 ครับ บ่าวตึงใส่เมาให้เพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งครับ เพิ่นใส่มาย่านมันขาดครับ สีแดง เปิดไว้ครับ 19,000 เท่านั้นครับ สูง 135 ครับ เนื้อหนังนี่ลำโตดีครับ นี่ ฮู้อยู่เด้ครับ ฮู้อยู่ บ่าวตึงใส่เมาให้เพิ่นก็บ่ดิ้นบ่ดองเด้ครับ เพิ่มเมาไปอีกเส้นหนึ่งครับ มีเมาสองเส้นครับตัวนี้ นี่ เบิ่งครับ โอ้ย แถบหูดำปื้อๆ เขาออกพอส่ำหนึ่ง ตัวนี้เฮ็ดเขาบ่ได้เด้อครับ เพราะว่าเขาเพิ่นแก่แล้วครับ เขาแก่แล้ว งัวอายุปีกว่า 19,000 เท่านั้นครับ ของสวยๆ งามๆ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ลูก KF31 ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่งครับ จูงง่ายครับ จูงง่าย ใส่แต่เมาซื่อก็จูงง่าย เบิ่งหน้าขาครับ หน้าขาเล็บงามหมด น้ำรางสวย นมสี่เต้า โอ้ สุดยอดครับ โคมนี่ โอ้ แม่สาวตัวนี้สุดยอด 19,000 ครับ พิกัดส่งไกลๆ แหน่เด้อครับ ตัวนี้ครับ ขายถูกๆ ให้เลยครับ 19,000 ลูก KF31 นี่ที่เด็ดครับ ที่เด็ด เบิ่งคักๆ ครับ หน้าตา พูนกระบาล กระบาลว่าเป็นพ่อ โอ้ย ยืนเชิดดีขนาด ลำโตลำคิงดีขนาด พี่ 19,000 ครับพี่น้อง 19,000 อ้าว สนใจโทรมา นี่ มาเบิ่งลูกช็อกโกแลตเพศผู้ อนาคตพ่อพันธุ์ 19,000 คือกันครับ ตัวนี้ก็ 19,000 ครับ ตัวนี้สูง 130 เกือบ 135 คือกัน ยกชุดเลยก็ได้เด้อพี่น้องครับ ตัวละ 19 ครับ ตัวละ 19 มักตัวใดครับ โทรมาเลยครับ ของดีราคาถูกครับมื้อนี้ครับ โอ้ เด็ดแฮงครับ ลูก KF31 โอ้ ใหญ่ดี แข้งขา 19,000 เท่านั้นครับ เอา มาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ งัววัย 10 เดือนนี่ละ 10 เดือน 11 เดือนนี่ละครับ ตัวนี้ 19,000 คือกันครับ ตัวนี้ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ หูดีเชื่องดี บายได้ทุกสัดส่วนตัวนี้ แข้งขาดีเบิด พวงหางสีดำ ไข่หำดำ ไข่หำดำเพียงกันสองหน่วย ปูน สีหมกตาลสุก สุดยอดครับ สุดยอด น่าเลี้ยงหมดถึงสองชุด ยกชุดเลยก็ได้เด้อครับ ชุดละ 19 ชุดละ 19,000 ครับ ชุดละ 19,000 นี่ ลูกช็อกโกแลตครับ ตัวนี้ลูกช็อกโกแลต ผลงานบ่าวตึงสมไว้ครับตัวนี้ นี่หน้าตา หน้าฮึกๆ เลย หน้าฮึกๆ เลยครับ เบิ่งครับ สุดยอดครับตัวนี้สุดยอด อนาคตพ่อพันธุ์ 19,000 พี่น้องซื้อยกชุดไปครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ 19,000 คือกันครับ คู่กันไปเลยครับ ราคาเดียวกัน นี่ 19,000 ลูกช็อกโกแลตครับ โอ้ แดดแฮงครับ แดดมาพอดีเลยมื้อนี้ครับ แดดมาพอดี ดากต้นๆ ครับ ดากต้นๆ ดากต้นๆ อ้าว อุ้ย มักหลายครับ ลูก KF31 สาวใหญ่ครับ ปีกว่าแล้ว ปี 3-4 เดือนได้นะตัวนี้ครับ 19,000 คือกันครับ ถ่ายต้นๆ เลย พูน อุ้ย กกหาง กกหางใหญ่แฮง พี่ไตเกียร์ขี่จักหน่อย กกหางใหญ่แฮงครับ เพศสีดำๆ เลย อ้าว สนใจฟ้าวโทรครับ ผู้ใดมีงัวหัวหลุนอยู่แล้ว อยากได้งัวมีเขา จัดไปครับ ลูก KF31 19,000 ครับ หน้าแล้งคงสิได้ผสมครับ หน่วยก้านสุดยอด งัวตัวนี้สุดยอด ลำตัวลำคิง ใหญ่แท้แน่นอน เพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่ครับ แม่สูงเกือบ 150 เอามาเบิ่งถืกสุด ถืกสุดในคลิปครับ นี่ ถืกสุดในคลิปราคา 9,000 ครับ สาวน้อย 9,000 ครับ ตัวนี้ถืกสุดในคลิป นี่ ถืกสุดในคลิปเด้อตัวนี้ครับ 9,000 ครับ อ้าว เชื่องดีเด้ตัวนี้ 9,000 นี่เชื่องดีนะครับ บ่ได้ดื้อเด้นะครับ โอ้ย กระบาล มาโพดแท้กระบาล กระบาลเชื่องดีครับ นี่ เชื่องดี หนาดี เชื่องดี 9,000 เท่านั้น อ้าว สนใจโทรมา พิกัดส่งไกลๆ ครับ 9,000 ครับ ถ้าไกลบ่ได้หยังครับ ได้เพิ่มฮอดค่ารถ <laughs> 9,000 พี่น้อง 9,000 ตัวนี้ 9,000 สาวน้อย 7-8 เดือนครับ ตัวนี้ครับ 7-8 เดือน 9,000 พอดีเลี้ยงเล่นครับ รับประกันเลยหูแห้งครับ ตัวนี้ครับ หูแห้ง เล็บดีครับ เล็บดี น้ำรางสวย นมสี่เต้า แข้งขาดี 9,000 บาทเท่านั้น ส่งใกล้ๆ บ่ขี้ร้ายเด้อครับ งัวใหญ่เนี่ย หนาดี นี่หลังบาดจักหน่อย หะคอก หลอดออกคอก นี่ เบิ่งงัวตัวละ 9,000 ครับ เด็ดคือกันเด้ครับ 9,000 บ่ขี้ร้ายเด้นี่ เบิ่งครับ หน้าตา อุ่น หน้าตา หนาดีขนาด หนาดีคือกัน นี่ 9,000 ครับ สาว 7-8 เดือนได้ครับตัวนี้ครับ นี่ 9,000 ครับ 7-8 เดือน หนาๆ เชื่องๆ โอ้ย หูแห้ง ตบหัวก็ได้ ตบหัวก็ได้ อยู่นำเอื้อย เออ อยู่นำเอื้อยเลย อยู่นำเอื้อย แพ็คคู่ก็ได้พี่น้อง ตัวหนึ่ง 19,000 ตัวหนึ่ง 9,000 เอาไปนำกันก็ได้ครับ ชุดนี้ไปนำกันก็ได้เด้อ น่าเลี้ยงหมดทั้งสองชุด สามชุด นี่ อนาคตพ่อพันธุ์ 19,000 ลูก KF31 19,000 สาวน้อย 9,000 อ้าว สุดยอดอีหลีครับชุดนี้ ชุดนี้สุดยอดอีหลี เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง ตัดเข้าไปในคอกครับ บัดนี้ครับ มาเบิ่งงัวงามครับ ถ่ายในคอก ลูกออกมา เดี๋ยวสวนสนามครับ พี่ งัวงามอยู่ในคอกครับ แม่สูง 138 เกือบแตะ 140 งัวลูกแรก ลูกไว้เดือน เดือนกว่าๆ ครับ แต่ว่าลูกหนาแฮงนะครับ ลูกเด็ดแฮงครับ ลูก บอกได้เลยว่าลูกเด็ดแฮง ดากโตนๆ ย่นๆ เลยลูกนี่ เป็นงัวงามครับ โคมนี่เป็นงัวงาม เอามื้อนี้เอา 32,000 พอครับ 32,000 งัวสดดี แข้งขาดีเบิด นมสี่เต้า แม่หนังหนา หนังหนา อ่างดี โพนดีครับแม่ ให้ลูกมหัศจรรย์แฮง ลูกนี่อ้วนไวย่นไวอีหลีครับ เพราะว่าน้ำนมแม่ดีแฮงครับ น้ำนมมาเต็มเลยครับพุ้น น้ำนมมาเต็มเต้าเลย โอ้ย ถ่ายทอดพันธุกรรมสุดยอด ไผอยากได้งัวย่านๆ โตนๆ แนวนี้ครับ 32,000 เป็นงัวงามเด้อ เป็นงัวงาม ไผอยากได้เลี้ยงงัวหน่อยๆ แต่ว่าคุณภาพแหน่จักหน่อยครับ เอาโคมนี่ไปครับ คุณพ่อคุณแม่ พุ้น สุขภาพขี้ก็ดี ขี้บ่แหลว ขี้แขนดีขนาด โอ้ย ลูกเด็ดแฮงครับ ให้ลูกเด็ดแฮง แม่นซื้อไปจั่งใดก็พอเลี้ยงครับ โคมนี่ เพราะว่าให้ลูกดี งัวเพิ่งได้ลูกตัวเดียว เป็นงัวลูกแรกครับ ชุดนี้เป็นงัวลูกแรก แม่หนังหนา อ่างดี ลำโตดี ลูกนี่ย่นแฮง ให้ลูกย่นแฮงครับ โอ้ บ่มีแดดครับพี่น้องครับ แดดครึ้ม ให้ลูกย่นแฮง ลูกเพศเมียครับ ลูก KF68 นี่ลูก KF68 32,000 ครับ 32,000 งัวบ่ดื้อบ่ซนครับ นิสัยเชื่องอยู่ นิสัยเชื่องดีอยู่ นี่ จมูกแม่เสื้อเข้าข้างหนึ่ง แต่บ่าวตึงเปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้ว บ่ใช่ปัญหา โอ้ เด็ดแฮงครับ โคมนี่ 32,000 แม่ไซส์ใหญ่ครับ เกือบแตะ 140 เด้อ แต่ว่าหน่วยก้านเพิ่นดี ลำตัวยาวดี แข้งขาดีเบิด นมงาม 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 หัวนมน้อยเรียวๆ ให้ลูกเด็ดมหัศจรรย์ อ้าว มักชุดใด อย่าลืมโทรหาบ่าวตึ๋งครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ แอดไลน์มาเลยครับ ผู้อยู่ต่างประเทศอยากได้งัวสักโคมไปเลี้ยงครับ ฝากผู้อยู่ทางบ้านก็แอดไลน์มาครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ เฟซบุ๊กก็ตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมงัวงามครับ เฟซบุ๊กตึ๋งบาร์เบอร์ รับผสมงัวงาม เพจกะบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ทักเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางนี่ครับ สองช่องทาง สามช่องทางครับ มื้อนี้มีมาฝากครับ สี่ชุดนำกันครับ สี่ชุดนำกัน สี่ชุดนำกัน โอ้ ลูก KF31 ครับ สุดยอดอีหลี 19,000 เท่านั้น ซื้อไปนำกันเลยก็ได้ครับ ซื้อไปนำกันเลย จับคู่ใส่กันเลยก็ได้ครับ บ่าวตึ๋งสิได้ไปส่งรอบเดียวเลยครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็สิได้จากลาคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา ผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ที่ชมคลิปนี้อยู่ กะขอให้พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำๆ รวยๆ บ่อึดเงิน บ่อึดทองใช้ สำหรับคลิปนี้ บ่าวตึ๋งปทุมราชกะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม